อ่ะตรงนั้นจ้ะตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่จ้ะทุกคน โอ้ยคนเขามาทำปาร์ตี้ ข้างชายหาดนะจ๊ะ นี่ นะจ๊ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่า ค่อยๆครอบเอา นี่จ้ะ น้ำทะเลก็ยังมียุงนะคะยุงเยอะด้วย ตัวนี้ใหญ่จ้ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ จะทำยังไงให้เห็นตานะ นี่จ้ะเดี๋ยวขอครอบก่อนนะคะทุกคน นี่ อยู่จ้ะอยู่ นะหลุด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  โอ้ยโอ้ยหลุดหลุด เดี๋ยวจ้ะ จ้ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะทุกคน ตัวใหญ่เติบอยู่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะทุกคน นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคนผลงานครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกค่ะ ที่ไปจับกุ้ง นี่ค่ะ มีทั้งคนเขาเรียกอะไรคล้ายๆแบบลากอวนนะคะแต่แต่ลากหรือช้อนดันไปข้างหน้านะคะ มีด้วยเขาเดินตอนคืนเลยไม่มีไฟ แล้วก็มีคน มีโคมไฟติดที่หัวเหมือนกันวิมลเนาะลงไป ไปหาโอ้ยเริ่มสนุกค่ะแต่ ที่บอกเนาะ โคมไฟเพิ่งสั่งมาวันนี้นะคะแล้วก็ชาร์จได้แป๊บเดียวเอง ก็พอดีใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เริ่มหลี นี่ค่ะก็ถือว่าโอเคค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ปลาหมึก ได้ปลาหมึกมาตัวค่ะ นี่ ก็น่าจะเล็กประมาณนี้เนาะไม่รู้เขาจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านี่ ถ้าเขาใหญ่มากกว่านี้ก็ต้องขอโทษเด้อที่เอามา นี่จ้ะ ถือว่าโอเคค่ะครั้งแรกดีใจมากเลย หลุดบ้างก็มีนะคะช่วงจับ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งขาวค่ะนี่แบบนี้น่าจะเป็นกุ้งขาว นี่จ้ะ เนี่ย กุ้งขาว อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้กุ้งอะไรกุ้งกุลาไหม วันหน้าต้องไปอีกค่ะ วันหน้าต้องไปอีกต้องไปอีกนี่ ได้ตัวขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ตัวเล็กตัวน้อยไม่เป็นไร ถือว่าประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ ครั้งหน้าเราก็ไปเลือกเอาตัวใหญ่กว่านี้ นี่จ้ะนี่ธรรมดาเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะนี่ แต่ถือครั้งแรก <laughs> โลภมาก นี่จ้ะ นี่จะเป็นพวกกุ้งขาว นี่กุ้งขาว นี่กุ้งเอ้ยหนีบฉัน นี่มันกุ้งอะไรก็ไม่รู้ นี่ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม สุดท้ายก็ได้ไปช็อตกุ้งสมใจ ครั้งหน้าก็จะเลือกเอาตัวใหญ่ๆ หน่อยที่สุดก็จะประมาณนี้เนาะหรือประมาณนี้ นี่จ้ะ เล็กๆแบบนี้ก็จะไม่เอาละข้างหน้า พูดถึงก็กินได้เนาะมันก็เหมือนกับตัวเล็กกับน้ำจืดแหละแต่ว่าเขา สามารถใหญ่เจริญเติบโตได้ มากกว่านี้ก็ครั้งหน้าต้องปล่อยให้เขา ใหญ่ค่ะ นี่ เราก็เลือกประมาณแบบนี้ แบบนี้ก็ถือโอเคเนาะ นี่จ้ะ สนุกมากค่ะมีทั้งปลาปลากระเป้ามีอุ้ยมีมีเยอะแยะเลย <laughs> ตื่นเต้น ก็ได้ดูปลาปลากระเป้าสวยๆค่ะไม่ว่าจะ จุดดำจุดแดงจุด หลากหลายสีค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ ใสสวยเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม Das ist selber fangen auf dem also äh, E-Mail da auf dem Hahn นี่จ้ะ ไปแล้วค่ะ